เรื่องของการเมืองไทยเนี่ยนะครับ มันมีอะไรให้เราประหลาดใจได้ตลอดเวลาจริง ๆ แต่ถ้าจะให้พูดถึงเรื่องที่ซับซ้อนและน่าฉงนที่สุดในช่วงที่ผ่านมา ก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของพรรคประชาชน พรรคที่ชนะการเลือกตั้ง แต่สุดท้ายกลับไม่ได้จัดตั้งรัฐบาล เรื่องนี้มันมีเบื้องลึกเบื้องหลังที่น่าสนใจมากๆค่ะ เดี๋ยวเราจะมาค่อยๆ แกะรอยไปพร้อมกัน นี่แหละครับ คือคำถามใหญ่ที่หลาย ๆ คนก็ยังคาใจกันอยู่ ชนะเลือกตั้งมาด้วยคะแนนเสียงท่วมท้นขนาดนั้น แต่ทำไมทำไม สุดท้ายถึงไปนั่งเป็นฝ่ายค้านได้ อะไรคือจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ทุกอย่างมันพลิกผันไปหมด วันนี้เราจะมาหาคำตอบในเรื่องนี้กันครับ โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่จุดเปลี่ยนสำคัญทางการเมืองที่น่าตกใจครั้งนี้กันเลย เรื่องราวทั้งหมดมันเริ่มต้นขึ้นหลังการเลือกตั้งปี สองห้าหกหก ครับ ตอนที่พรรคประชาชนตัดสินใจทำในสิ่งที่หลายคนถึงกับต้องขยี้ตา นั่นก็คือการหันไปสนับสนุนคู่แข่งของตัวเองให้ขึ้นมาจัดตั้งรัฐบาล คือเรื่องมันเริ่มจากความย้อนแย้งนี่แหละครับ พรรคประชาชน หรือที่ตอนนั้นยังเป็นพรรคก้าวไกลเนี่ยนะ ชนะเลือกตั้งแบบถล่มทลายเลย ได้คะแนนเสียงมาเป็นอันดับหนึ่ง แต่กลับไปติดล็อก ไม่สามารถรวบรวมเสียงสวให้มาสนับสนุนการจัดตั้งรัฐบาลได้สำเร็จ แล้วจุดพีคที่เรียกว่าสะเทือนวงการการเมืองไทยก็มาถึงครับ นั่นก็คือการตัดสินใจโหวตสนับสนุนให้พรรคภูมิใจไทย ซึ่งก็ถือเป็นคู่แข่งทางการเมืองคนสำคัญ กลายเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลชุดใหม่แทน แน่นอนว่าการตัดสินใจครั้งนี้มันจุดประเด็นให้เกิดการถกเถียงกันอย่างหนักหน่วงไปทั้งประเทศเลย ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูกันต่อครับ แต่เราต้องเข้าใจบริบทตอนนั้นก่อนนะครับว่า การตัดสินใจแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆ ประเทศเราในตอนนั้นกำลังเจอกับความท้าทายรอบด้านเลย ทั้งเรื่องวิกฤตศรัทธาที่คนมีต่อสถาบันต่างๆ ปัญหาเศรษฐกิจปากท้องที่หนักหนาสาหัส ความไม่แน่นอนทางการเมืองที่ยืดเยื้อมานาน ปัจจัยทั้งหมดนี้แหละครับ ที่มันทำให้ทุกการตัดสินใจของพรรคการเมือง มีเดิมพันที่สูงมาก พอพรรคประชาชนตัดสินใจแบบนั้นปุ๊บ ก็เกิดเป็นสงครามวาทะครั้งใหญ่ในสังคมเลยครับ มันเหมือนกับการปะทะกันของสองแนวคิด คือ ฝั่งที่บอกว่าต้องยึดมั่นในหลักการ กับอีกฝั่งที่มองว่าต้องยอมรับความเป็นจริงทางการเมือง ฝั่งที่วิจารณ์หนักๆเลยเนี่ยก็ต้องยกให้คุณชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์เลยครับ เขามองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันคือการหักหลังอุดมการณ์การเมืองใหม่ที่เคยหาเสียงไว้กับประชาชนชัดๆ มันไม่ต่างอะไรกับการเมืองแบบเก่าๆ ที่เคยบอกว่าจะเข้าไปเปลี่ยนแปลงเลย แต่ในขณะเดียวกันทางฝั่งพรรคประชาชนเอง โดยคุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรก็ออกมาปกป้องการตัดสินใจครั้งนี้นะครับ เขาก็ยืนยันว่ามันเป็นทางเลือกที่ตรงไปตรงมาไม่ได้มีดีลลับอะไรทั้งนั้น แล้วก็ให้คำมั่นสัญญาเลยว่าจะพิสูจน์ตัวเองด้วยการทำหน้าที่ฝ่ายค้าน ตรวจสอบรัฐบาลอย่างเข้มข้นที่สุด โอ้โห จะเห็นว่ามุมมองสองฝั่งนี้คือไปคนละทางเลยนะครับ ฝั่งคุณชูวิทย์นี่มองว่านี่คือการทรยศต่อ สิบสี่ ล้านเสียงที่เลือกเข้ามา เพราะอยากเห็นความเปลี่ยนแปลง เป็นการแอบไปทำดีลลับเพื่อเสริมอำนาจให้กับการเมืองแบบเก่า แต่ในมุมของคุณวิโรจน์และพรรคเนี่ย เขาบอกว่านี่คือทางเลือกเชิงปฏิบัติที่จำเป็นที่สุดในตอนนั้นแล้ว เพื่อไม่ให้การเมืองมันถึงทางตัน และเพื่อให้ประเทศมันเดินต่อไปได้ พร้อมกับสัญญาว่าจะทำงานในฐานะฝ่ายค้านให้ดีที่สุด เพื่อพิสูจน์ตัวเอง ทีนี้พอเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นคำถามต่อมาก็คือ แล้วข้างในพรรคเองล่ะ เขาปรับตัวกันยังไง เราลองมาดูกันหน่อยครับว่าเบื้องหลังวิวาทะทั้งหมดเนี่ย พวกเขากำลังปรับเปลี่ยนกลยุทธ์เพื่อรับมือกับความเป็นจริงทางการเมืองรูปแบบใหม่นี้ยังไงบ้าง มีนักวิเคราะห์การเมืองอย่างรองศาสตราจารย์ตระกูลมีชัยนะครับ เขาชี้ให้เห็นจุดเปลี่ยนที่น่าสนใจมากๆก็คือพรรคกำลังเปลี่ยนเกม จากเดิมที่เหมือนจะพึ่งพาเสน่ห์หรือบารมีของผู้นำเพียงคนเดียวเป็นหลัก ตอนนี้มันไม่ใช่แบบนั้นแล้ว ก็เลยกลายเป็นว่าพรรคเริ่มดันคนรุ่นใหม่ๆ ขึ้นมาเป็นทีมผู้นำแทนครับ มีการกระจายบทบาทให้แต่ละคนโดดเด่นในด้านของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นคุณณัฐพงษ์ที่เป็นหัวหน้าพรรค คุณสิริกัญญาที่เชี่ยวชาญเรื่องนโยบาย คุณเพริศในฐานะโฆษก หรือคุณวิโรจน์ที่เป็นสสปากกล้า มันคือการส่งสัญญาณว่าพรรคนี้ไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยคนคนเดียวอีกต่อไป แต่เป็นพลังของทีม ถ้าเราลองเอามาเทียบกันให้เห็นภาพชัดๆนะครับ กลยุทธ์เก่ากับกลยุทธ์ใหม่เนี่ย จากเดิมที่ภาพของพรรคจะผูกจิตอยู่กับผู้นำคนเดียวที่มีเสน่ห์ดึงดูดมากๆ ตอนนี้กลายเป็นว่าต้องนำเสนอทีมที่แข็งแกร่งและมีความสามารถหลากหลายแทน จากที่เคยเน้นการขับเคลื่อนด้วยอุดมการณ์เป็นหลัก ก็ต้องปรับมาเน้นนโยบายที่มันจับต้องได้ แก้ปัญหาให้คนได้จริง ๆ มากขึ้น นี่คือการปรับตัวครั้งสำคัญเพื่อให้อยู่รอดในสนามการเมืองให้ได้ครับ ตัดภาพมาอีกด้านหนึ่ง ในช่วงที่พรรคกำลังปรับทัพกันอยู่เนี่ย อดีตหัวหน้าพรรคอย่างคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ที่ตอนนั้นต้องเว้นวรรคทางการเมือง ก็กำลังมองภาพอนาคตจากอีกมุมหนึ่งของโลก ที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดครับ เวลาของผมจะมาถึง โห เป็นคำพูดสั้นๆ นะครับ แต่ความหมายนี่มันลึกซึ้งมากๆ มันสะท้อนให้เห็นเลยว่าเขามองเกมยาว แม้ว่าสถานการณ์ปัจจุบันมันจะยังไม่เป็นใจ แต่คำพูดนี้มันแสดงถึงความเชื่อมั่นลึกๆ ว่าบทบาทของเขาในเวทีการเมืองไทย มันยังไม่จบ นี่เป็นแค่การรอจังหวะและเวลาที่เหมาะสมเท่านั้นเอง การไปเรียนต่อที่ฮาร์วาร์ดของเขาเนี่ย มันก็เหมือนกับการเดินทางเพื่อเปลี่ยนผ่านครั้งสำคัญเลยนะครับ จากที่เคยอยู่ในบทบาทของนักการเมืองที่ต้องเป็นผู้พูดอยู่ตลอดเวลา ตอนนี้เขาได้สวมบทบาทนักศึกษาที่ต้องเป็นผู้ฟังที่ดี และมันก็ทำให้มุมมองของเขาเปลี่ยนไป จากที่เคยมองแต่การเมืองในสภา ตอนนี้ได้มองภาพที่มันใหญ่ขึ้นในระดับโลก และประสบการณ์ทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยครับ มันก็ถูกกลั่นออกมาเป็นหนังสือเล่มหนึ่งที่ชื่อว่า The Future of Thailand ซึ่งมันไม่ใช่แค่หนังสือบันทึกความทรงจำนะ แต่มันคือการนำเสนอวิสัยทัศน์ที่พยายามจะเชื่อมโยง จินตภาพจากสิ่งที่เขาได้ไปเห็นมาทั่วโลก ว่าประเทศไทยของเราควรจะเป็นแบบไหน เข้ากับความเป็นจริงทางการเมืองที่เขาเคยเจอมา เพื่อหาทางออกให้กับประเทศ พอเรามองภาพรวมทั้งหมดแล้วเนี่ย ก็จะเห็นเลยว่าตอนนี้พรรคประชาชนกำลังยืนอยู่บนทางแยกที่สำคัญมากๆครับ พวกเขากำลังพยายามอย่างหนักที่จะหาจุดสมดุล ระหว่างอุดมการณ์ที่ตั้งพรรคขึ้นมา กับความเป็นจริงทางการเมืองที่มันโหดร้ายและบีบคั้นให้ต้องปรับตัวอยู่ตลอดเวลา มันเลยเกิดเป็นคำถามสุดท้ายทิ้งท้ายเอาไว้ให้เราได้ขบคิดกันต่อนะคะว่า สิ่งที่เรากำลังเห็นอยู่นี้ มันคือวิวัฒนาการของการเมืองใหม่ ที่เรียนรู้และปรับตัวเพื่อความอยู่รอด หรือมันเป็นแค่การประนีประนอมจนค่อยๆ สูญเสียตัวตนดั้งเดิมไป ซึ่งคำตอบของคำถามนี้ คงไม่มีใครให้ได้ดีไปกว่าผลการเลือกตั้งครั้งหน้า ที่จะเป็นบทพิสูจน์ทุกอย่างด้วยตัวของมันเองครับ